สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มียางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ มีมาให้ลูกค้านะคะ นี่ นี่ เริ่มจากยางใหม่นะคะ Bridgestone สองสองห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ เป็นยางใหม่ปียี่สิบเอ็ดนะคะ ชุดนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ รวมติดตั้งนะคะ ดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่นะคะ นี่ ปกติจะราคาแพงกว่านี้นะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือเส้นละ สองพันห้าร้อย นะคะ Bridgestone สองสองห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ ปียี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ แล้วก็จะมี อ่า เดี๋ยวจะมี Bridgestone อีกนะคะ จะเป็นขอบสิบหกนะคะ วันนี้ถ่ายมืดหน่อยนะคะ นี่ จะมี Bridgestone ขอบสิบหกนะคะ สองสองห้าหกห้าสิบหกนะคะ เป็นยางปียี่สิบสองนะคะ ลดเหลือเส้นละ สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็จะมียี่ห้อ Bridgestone อีกนะคะ เป็นยางใหม่ค้างปีราคาถูก สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นยางปียี่สิบสองนะคะ ลดราคาเหลือเส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ ปกติน่าจะประมาณ สี่พัน กว่านะคะ ประหยัดไปตั้งหลายพันเลย นี่ แล้วก็จะมีโอตานินะคะ โอตานิขอบสิบแปดนะคะ โอตานิ สองหกห้าหกสิบสิบแปด เอส เอ ห้าพัน นะคะ เป็นยางปียี่สิบสามนะคะ ราคา สามพันหกร้อย บาทนะคะ นี่ นี่ ใครใช้เบอร์นี้อยู่นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ โอตานิ นี่ แอล ที สองหกห้าหกสิบสิบแปด เอส เอ ห้าพัน นะคะ ปียี่สิบสาม ลดราคาเหลือเส้นละ สามพันหกร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีโอตานิขอบยี่สิบนะคะ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง โอตานิ สองหกห้าห้าสิบยี่สิบนะคะ เป็นยางปียี่สิบสามนะคะ นี่ เอส เอ ห้าพัน นะคะ นี่ ลดราคาเหลือเส้นละ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ นี่ เป็นยางใหม่นะคะ สวยๆ ราคาประหยัดนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านสัญญาการยางได้นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีนะคะ นี่ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ นี่ถ้าไม่สะดวกโอนมาก่อนนะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ โดยขนส่ง เอ็น เอ็น พี นะคะ นี่ นี่ ยางใหม่ลดราคานะคะ จะเป็นป้ายแดงนะคะ เป็นป้ายแดง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า บิสโตนะคะ ก็มีนะคะ อ่า อยู่ที่ราคาเส้นละ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยจ้า นี่ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เอ สวัสดีค่ะกัน อ้าว โอเคค่ะ